สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man ซึ่งติดลิขสิทธิ์เทนะครับ อันนี้ผมก็เล่นมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงคลิปอะ จูราสสิกผมก็เล่นนะ แต่ผมไม่ลงดีกว่า ไม่รู้ว่าผมไม่ชอบลงจูราสสิกแต่ผมก็เล่นนะ เอาว่ากูเล่นหมดอะ หมัดเดียว10หมัด โอเค ไม่เนี่ยเกลียดตรงนี้แหละ คือมันก็ดีอยู่อะ10หมัด10หมัดโอ้โห เดียว10หมัดไม่ได้ นี่อันเดียว เนี่ยผมยังมีตัวกากเลย นี่ มันเครียดอะ มันไม่ได้รับของเลย ให้ฉันแค่ฉันนี่เจอยีกเบอร์ หน่อย เกลือจังวะ โอเคหมดแล้ว โอ้โห เพื่อ มาอัดคลิปเพื่ออะไร กูจะมาอัดเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมยังไม่มีใบนี้เลยอะ ห้าอัน เนี่ยผมอยากได้จักรพรรดิเด็กแต่กูไม่เคยได้เลย ก็สุ่มการ์ดแรกไม่ต้องหวังได้เลย สุ่มไปแค่การ์ดเดียวพอ จะสุ่มอีกทำไม ได้น้อยได้นะโบ SR ผมมีหลายตัวนะ ติดต่อ โอ้ผมไม่ได้อะผมอยากได้จักรพรรดิเด็ก ด้วยSR กูไม่เคยได้เลย เดี๋ยวผมขอไปเก่งสู้ก่อนเลยกันนะ เออ ไม่พูดทำเสียงแล้ว นี่เสียงผมก็เบาเลย โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ปิดคลิปแค่